สำนักส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขั้นตอนการแพ็คนมแม่ ในการแพ็คนมแม่แบ่งออกเป็นสองวิธีด้วยกัน คือการแพ็คแบบเปียก และการแพ็คแบบแห้ง แบบที่หนึ่ง การแพ็คแบบเปียก ขั้นตอนที่หนึ่ง แช่น้ำนมไว้ในช่องแช่แข็ง หรืออีกวิธีหนึ่ง คุณแม่สามารถใช้หนังสือพิมพ์ห่อน้ำนมแช่แข็งที่เตรียมส่งล่วงหน้า หนึ่ง วันได้เช่นกัน ขั้นตอนที่สอง เลือกใช้กล่องโฟม ขนาดที่เหมาะกับปริมาณน้ำนมที่จะส่ง โดยไม่เกิน สิบ กิโลกรัมต่อกล่อง ขั้นตอนที่สาม นำนมแม่ที่แช่แข็งแพ็คลงกล่องให้แน่นพอดี โดยชั้นแรกให้รองโดยน้ำแข็งตามด้วยนมแม่ โดยหากคุณแม่ไม่ได้ใช้หนังสือพิมพ์ห่อนมแม่ตั้งแต่ตอนแช่แข็ง สามารถนำมาห่อในขั้นตอนนี้ได้ ขั้นตอนที่สี่ ปิดทับด้านบนด้วยน้ำแข็งอีกหนึ่งชั้น ซึ่งน้ำแข็งที่ใช้จะเป็นน้ำแข็งยูนิตหรือน้ำแข็งบด โดยอาจบรรจุใส่ถุงซิปล็อกก่อนนำมาวางก็ได้ ขั้นตอนที่ห้า ปิดฝากล่องโฟมให้แน่น และใช้เทปพันปิดฝากล่องอีกชั้นหนึ่ง โดยการแพ็คแบบเปียกไม่สามารถส่งผ่านช่องทางของสายการบินได้ แบบที่สอง การแพ็คแบบแห้ง ใช้วิธีการแพ็คเหมือนแบบที่หนึ่ง แต่จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันในขั้นตอนที่สี่ โดยการเปลี่ยนจากน้ำแข็งยูนิตเป็นการนำน้ำแข็งแห้งหรือคูลแพ็ควางทับแทน โดยอาจบรรจุน้ำแข็งแห้งลงในถุงซิปล็อกก่อนได้ และหลังจากนั้นจึงปิดกล่อง และใช้เทปพันรอบกล่องโฟมให้สนิทเพื่อเตรียมส่ง โดยการแพ็คแบบแห้งสามารถส่งได้ทุกช่องทาง เมื่อทำการแพ็คน้ำนมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ปริ้นใบปะหน้า แล้วนำใบปะหน้าส่วนที่หนึ่งติดหน้ากล่อง ขั้นตอนสุดท้าย นำกล่องนมที่บรรจุเรียบร้อย ส่งณสถานที่ที่รับบริการ โดยเก็บใบปะหน้าส่วนที่สองไว้ จากนั้นเปิด ไลน์ แอด คลิกหัวข้อ สแกน คิว อาร์ Code ทำการสแกน คิว อาร์ Code และส่งกล่องนมให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจรับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการใช้บริการ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักส่งเสริมสุขภาพ กรมอนามัย ส่งนม ส่งรัก จากอกแม่สู่ลูก กรมอนามัย ร่วมสนับสนุนทุกความรัก